สวัสดีครับ ผมกิต จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ ช่างก้องเป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง ที่มีประสบการณ์ การรับเหมาก่อสร้างมานานหลายปี และเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เกิดขึ้น เมื่อมีเพื่อนที่รู้จักกันของช่างก้อง ได้ติดต่องานให้ไปปรับปรุงบ้านไม้ทรงไทยโบราณ ที่มีอายุน่าจะหลายสิบปี ซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำใหญ่ และมีบริเวณโดยรอบ ส่วนใหญ่เป็นเทือกสวนไร่นา บ้านเรือนแต่ละหลังก็ห่างไกลกันมาก ทำให้บ้านไม้หลังนี้ตั้งอยู่ค่อนข้างโดดเดี่ยว หลังจากนั้นลุงก้องก็รับงาน และไปตีราคาในการซ่อมแซม เมื่อไปถึง สภาพของตัวบ้านดูเก่าและดูทรุดโทรม เพราะถูกปล่อยทิ้งรกร้างมานาน มีสภาพเหมือนกับบ้านร้าง ภายในมีแต่ฝุ่นและหยากไย่ ราวบันไดกับลูกกรงมีลักษณะที่ผุพัง เมื่อเห็นสภาพของบ้านไม้หลังนี้ ช่างก้องก็รู้ได้ทันทีว่า บ้านไม้ทรงไทยหลังนี้ ไม่เคยมีใครเข้ามานานมากแล้ว เพราะเจ้าของบ้านคนใหม่ ต้องการจะซื้อไว้เพื่อมาอยู่อาศัยในชีวิตหลังเกษียณ รอบๆบ้านที่มีเนื้อที่ค่อนข้างกว้าง มีต้นไม้ล้อมรอบ หน้าบ้านอยู่ติดกับแม่น้ำ ซึ่งบรรยากาศดีมากๆ และเมื่อตกลงราคากันเรียบร้อย วันรุ่งขึ้น ช่างก้องก็เอาคนงานมาลงทันที ในวันแรกของการทำงาน คนงานเริ่มต้นด้วยการทำความสะอาด เพราะสภาพของบ้านแย่มาก และด้วยระยะทางที่ไกล ทำให้ช่างก้องตัดสินใจ ให้คนงานบางส่วน พักอาศัยอยู่ที่บ้านนั้นเลย เพื่อความสะดวก และเป็นการประหยัดเวลา โดยที่อาศัยนอนอยู่ที่ใต้ถุนบ้านทรงไทยนั่นเอง ตกกลางคืน ในขณะที่ทุกคนหลับอยู่ ป้าติ๋มที่เป็นหนึ่งในคนงานของช่างก้อง ก็ตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินอยู่บนบ้าน และพอมองลอดช่องไม้กระดานขึ้นมา ก็เห็นเหมือนมีคนเดินอยู่จริงๆ ป้าติ๋มเห็นแบบนั้น จึงรีบลุกขึ้นมาดูเพราะกลัวว่าจะมีขโมย มาขโมยเครื่องไม้เครื่องมือไป แต่เมื่อป้าติ๋มขึ้นมาบนบ้าน กลับไม่พบเจอสิ่งปกติ แถมยังไม่มีร่องรอยของคนเดินอยู่เลย แต่ในจังหวะที่กำลังหันหลังกลับ ช่วงเวลาที่จะเดินลงบันไดไป หางตาของป้าติ๋มนั้น ก็หันไปเห็นหญิงสาวผมยาว ยืนหันหลังอยู่อีกห้อง ด้วยความตกใจ ป้าติ๋มจึงรีบวิ่งลงไปจากบ้านทันที พอวันรุ่งขึ้น ในขณะที่คนงานทุกคนกำลังทำงานป้าติ๋มที่ไม่ได้เล่าเรื่องที่เจอเมื่อคืนให้ใครฟัง ก็ปีนบันไดขึ้นไปทำงานขัดฝ้าตามปกติ ในช่วงเวลาที่กำลังทำงานอย่างเพลินๆป้าติ๋มก็มองไปเห็นเงาของใครบางคนเดินผ่านไป และเมื่อพอหันกลับไปมอง แกก็ตกใจร้องออกมาดังลั่น และพลัดตกลงมาจากบันได จนได้รับบาดเจ็บ ทำให้ทำงานต่อไม่ได้ และในวันต่อมาป้าติ๋มแกก็เอาชุดไทย พร้อมของเซ่นไหว้มาไหว้บนบ้าน แล้วก็ขนของกลับไป โดยไม่ทำงานต่อ และป้าติ๋มก็เลือกที่จะไม่เล่าให้ใครฟังเลย ว่าเกิดอะไรขึ้น พอถึงเวลาสิ้นเดือน เป็นวันที่ต้องจ่ายเงินให้กับคนงานตามกำหนด เมียของช่างก้องจึงต้องมาคิดเงินให้คนงาน และระหว่างนั้นก็ยังช่วยทำงานเล็กๆน้อยๆไปด้วย มีช่วงเวลาหนึ่ง ที่เมียของช่างก้อง กำลังจะเดินขึ้นบันไดไป แต่อยู่ดีๆก็มีลมพัดปะทะร่างกายทำให้เมียช่างก้องตกบันไดไป แบบไม่ทันได้ตั้งตัว โชคยังดีที่ไม่มีกระดูกตรงไหนหัก แต่ก็หนักถึงกับระบมจับไข้ เดินไม่ได้ไปหลายอาทิตย์ ในตอนนี้คนงานทุกคนก็เริ่มงุนงงและสงสัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่มีเหตุการณ์แบบนี้ แต่ด้วยที่งานนี้เป็นงานรับเหมา ทุกคนก็ยังไม่มีใครสนใจอะไร เพราะอยากจะรีบเคลียร์งานให้เสร็จไวๆ และในตอนที่ทำงานใกล้เสร็จหมดแล้ว เหลือเพียงแค่งานขัดพื้นเพียงเท่านั้น ช่างกองก็ได้เอาทีมมาลงงาน เพื่อทำพื้นเก็บรายละเอียด โดยความที่เป็นงานค่อนข้างยาก เพราะต้องปีนนั่งร้านขึ้นไปทาสี และต้องเก็บรายละเอียดบนหลังคา ในขณะที่ทุกคนต่างทำงานอยู่ ก็มีเสียงกรีดร้องดังลั่นขึ้นมา หลังจากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงดังตุ๊บ เหมือนกับว่ามีของขนาดใหญ่ตกลงพื้น เมื่อทุกคนวิ่งมาดูก็พบว่าเป็นคนงานที่ปีนขึ้นไปทำบนหลังคา ที่ตกลงมาอาการค่อนข้างหนัก เพราะสะโพกหักและไม่รู้สึกตัว จึงได้เรียกรถโรงพยาบาลมารับในทันที ตอนนี้ช่างก้องเริ่มรู้สึกแล้วว่าต้องมีอะไรบางอย่างผิดปกติแน่ๆ เพราะระหว่างที่ทำงานในบ้านหลังนี้ มักจะมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้น จึงได้เริ่มไถ่ถามลูกน้องทุกคน ว่ามีใครไปทำอะไรไม่ดีหรือไม่ หลังจากไล่สอบถามและเรียงลำดับเหตุการณ์ไปเรื่อยๆ จนมาพบจุดเริ่มต้น ว่าเรื่องนี้เกิดจากที่ป้าติ๋มแกได้เอาเหรียญครุฑจากเสาไม้ในบ้านไป ในวันทำความสะอาดบ้านวันแรกนั่นเอง เหตุการณ์แปลกๆจึงเกิดขึ้น เพราะในสมัยโบราณ มีความเชื่อว่าการปลูกบ้านทรงไทยในอดีต จะต้องนำต้นไม้ใหญ่ทั้งต้นมาทำเป็นเสาบ้าน และคนในยุคสมัยนั้น จะมีความเชื่อ ว่าต้นไม้แต่ละต้นมีเทวดาอารักษ์ หรือผีสางนางไม้สิงสถิตอยู่ จึงต้องทำพิธี โดยการนำเหรียญพญาครุฑ ตอกไปที่ต้นไม้ต้นนั้น เพื่อสะกดเอาไว้ แล้วจึงตัดมา และเพราะว่าบ้านทรงไทยโบราณหลังนี้ค่อนข้างเก่าแก่ จึงไม่มีใครรู้ว่าสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยไหน การที่ป้าติ๋มนำเหรียญพญาครุฑนั้นออกมา จึงเป็นสาเหตุให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้น หลังจากที่ช่างก้องได้นำเหรียญไปไว้อย่างที่เดิม และนำของมาเซ่นไหว้เพื่อขอขมา ต่อจากนั้น งานก็ดำเนินไปอย่างราบรื่น และเสร็จสมบูรณ์ในที่สุด
ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ